สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เจอกันช้าหน่อยนึงนะครับ ก็ มาแล้วนะครับ ก็ พูดคุยกันนะครับ เรื่องทั่วๆไปนะครับ ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่าง <coughs> รอ ทุกท่านเข้ามานะครับ รออีกหลายๆท่านนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งฝนไม่ค่อยตกนะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับที่บ้านนะครับ ฝนไม่ตกเลยทิ้งช่วงมา เกือบเดือนแล้วนะ เกือบเดือนแล้วแหละนะ <coughs> ยางก็ผลัดใบหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มแตกใบใหม่นะครับ แต่ว่าปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดยังใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดินมันไม่มีความชื้นนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดเข้าไปมันก็ มันก็ไม่ละลายนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าน้ำค้างก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ พอน้ำค้างไม่ค่อยจะมีก็การ การใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันต้องอาศัยความชื้นนะครับ นะครับ อันนี้เกษตรกรทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องใช้ความชื้นนะครับ ในการช่วย ทำละลายนะครับ แต่ สำหรับผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin นะครับ มันมีอยู่ตัวนะครับที่ว่า แม้ว่าฝนจะตก ฝนไม่ตก ขาดน้ำหรือว่าแห้งแล้ง หรือว่าหน้าหนาวนะครับ ไม่ว่าช่วงไหนนะครับ ใช้ได้หมดก็คือปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำที่ใช้นะครับ ก็ใช้ได้สำหรับ ทั้งพืชพืชผักสวนครัวนะครับ ใช้ได้ทั้งยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน ไม้ผล ไม้ยืนต้น ไม้ประดับทุกชนิดนะครับ ช่วงนี้ถ้าเราจะให้ปุ๋ยก็คือให้ปุ๋ยน้ำนะครับ ให้ปุ๋ยน้ำสำหรับปุ๋ยน้ำของเราก็ของผมที่มีขายอยู่นะครับ ก็คือ โกลดวันนะครับ โกลดทูนะครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง อ่า JC เอ็กมี่ นะครับ เอ็กมี่ นี่ป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็พวกตระกูลฮิวนะครับ ฮิวหนึ่งฮิวสองนะครับ ฮิวหนึ่งฮิวสองนี่ใช้กับไม้ ใช้กับพืชนะครับ ใช้กับพืชผักสวนครัว ใช้กับ <coughs> ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ฮิวหนึ่งฮิวสองนะครับ ส่วนฮิวสามฮิวสี่นี่ใช้กับฮิวสามใช้กับสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำทุกประเภท ฮิวสี่ก็ใช้กับสัตว์บกนะครับ ก็คือตระกูลฮิวเนี่ยนะครับ ฮิวคือสารสกัด โพลิเมอร์นะครับ สกัดมาจากเปลือกกุ้ง เปลือก เปลือกกุ้ง เปลือกหอย เปลือกปู แกนปลาหมึกนะครับ เป็นการสกัดโดยการ หมักบ่มของใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เป็นตัว ตัว ในการ ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ ทาง วิทยาศาสตร์นะครับ ของบริษัทผู้ผลิตเขานะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสารที่ได้มาจาก ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง ผักสวนครัว ไม้ยืนต้น ไม้ผล สัตว์น้ำ และก็สัตว์บกนะครับ ก็มีแยก แยกแต่ละประเภทเรียบร้อยนะครับ เพราะฮิวเนี่ยจะเป็นตัวที่ว่าช่วย สำหรับผักผลไม้นะครับ ไม้ยืนต้นนี่ก็จะช่วยเกี่ยวกับ เร่งการดูดซึมอาหารนะครับ เร่งการดูดซึมอาหารทำให้พืชโตเร็วนะครับ ส่วนสำหรับสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำนี่ก็ช่วย สำหรับให้ถ้าเป็นกุ้งก็ช่วยเกี่ยวกับการลอกคราบนะครับ การลอกคราบสร้างเปลือกใหม่ทำให้เปลือกแข็งเร็วนะครับ แล้วก็ลดการกินกันเองนะครับ ลดอาการตายกุ้งของกุ้ง แล้วก็ปรับสภาพน้ำนะครับ ส่วนพวกเป็นปลา ปลาหอย ปูกบอะไรพวกนี้ ก็ช่วยเกี่ยวกับระบบย่อยนะครับ ระบบย่อยอาหาร ป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันการเกิดพยาธินะครับ นี่คือสำหรับฮิวสามสำหรับสัตว์น้ำ ส่วนสัตว์บกนะครับ ส่วนสัตว์บกนี่ใช้ฮิวสี่นะครับ ฮิวสี่นี่ก็จะเป็นพวก ใช้สำหรับสัตว์บกก็คืออาจจะผสมน้ำ ให้สัตว์ได้ดื่ม หรือว่าผสมกับอาหาร ให้สัตว์กินเข้าไปนะครับ มันจะเข้าไปช่วย ขับล้างแบคทีเรีย ขับล้างพยาธิ ขับล้างสารพิษ ในระบบย่อยอาหารนะครับ ให้มัน ขับถ่ายออกไปตอนแรกที่กินให้ให้สัตว์กินฮิว สี่ใหม่ๆนะครับ มันจะถ่ายเหลวนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ที่มีระบบการย่อยอาหารมีปัญหานะครับ มันจะถ่ายเหลวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เรื่องปกตินะครับ พอสัก ไประยะหนึ่งไม่กี่วันหรอกครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อระบบย่อยอาหารระบบลำไส้มันปกตินะครับ มันก็จะถ่ายของมันปกตินะครับ นะครับ เมื่อระบบการย่อยระบบไม่มีแบคทีเรียอะไรในกระเพาะลำไส้แล้วเนี่ย การดูดซึมนะครับ การดูดซึมธาตุอาหารเนี่ย สัตว์สามารถ ลำไส้ของสัตว์ก็สามารถดูดซึมได้ดีนะครับ พอดูดซึมได้ดีร่างกายก็จะสัตว์ร่างกายสัตว์ก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็มันจะเข้าไปช่วยเกี่ยวกับไขข้อกระดูก มัดกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับถ้าเป็นแผลนี่ก็แผลก็จะหายเร็วนะครับแผลจะจะสมานตัวเร็วนะครับ แล้วก็สัตว์ก็จะมีความแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ถ้าเอา ผสมน้ำให้มันอาบนะครับเช่นอาบน้ำให้ วัวเนี่ยนะครับหรือว่า หมูนะครับ ผิวหนังและขนของมันเนี่ยจะจะมันจะเข้มและสวยนะครับแล้วก็เห็บหมัดต่างๆนี่จะไม่มีนะครับ ส่วนสำหรับหมูสำหรับไก่นะครับ ก็สามารถใช้ฉีดล้างคอกได้นะครับ ฉีดล้างคอกอ่าเพื่อ มันจะไปทำปฏิกิริยากับอ่า ของมูลสัตว์ที่มันถ่ายออกมาเนี่ยนะครับมันจะไปทำปฏิกิริยา ทำให้ไม่มีกลิ่นนะครับทำให้กลิ่นลด ลดกลิ่นลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อในคอกสัตว์ได้ด้วยนะครับทำให้สัตว์ไม่เป็นโรคนะครับ เกี่ยวกับโรคต่างๆไอ้พวกไก่ก็เกี่ยวกับไร ริ้นไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่มีในคอกไก่นะครับส่วนในคอกหมูถ้าเราฉีดล้างคอกหมูเนี่ยนะครับ แบคทีเรียนะครับอะไรต่างๆ ที่ว่ามันอยู่ในคอกเนี่ยก็จะถูก กำจัดออกไปด้วยนะครับ นั่นคือสำหรับฮิวนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็คือเหมือนที่คุยกันทุกครั้งนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามและปุ๋ย JC หกสามสามนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบทั้งสิบสามธาตุธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ แล้วก็มีแถมตัวปรับสภาพดินนะครับทั้งจุลินทรีย์ทั้งแคลเซียม ทั้งไอ สารปรับปรุงดินต่างๆนะครับ นะครับ ส่วน แล้วก็มันจะมี ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำก็คุยไปแล้วนะครับก็คือช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยนะครับ เราให้ปุ๋ย ถ้าเหมือนสวนยางสวนปาล์มนะครับมัน ถ้าเราไม่มีระบบการให้น้ำนะครับ แต่ว่าสวนยางปกติอยู่แล้วนะครับก็คือไม่มีใครทำระบบน้ำอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มบางส่วนเขาทำระบบน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าปาล์มเนี่ยนะครับ ถ้าระบบน้ำดีปุ๋ยดีนะครับ ถึงน้ำถึงปุ๋ยนะครับ ลูกก็จะไม่ขาดคอนะครับและลูกก็จะสมบูรณ์ต้นก็จะสมบูรณ์ด้วยนะครับ ถามว่าการลงทุนเกี่ยวกับระบบน้ำ ในสวนปาล์มจะคุ้มไหมนะครับ ซึ่งดูจากราคาปาล์มเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ใน ราคานี้ ยาวๆต่อเนื่องตลอดนะครับเกษตรกรก็อยู่ได้นะครับ การทำระบบน้ำผมก็ว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่า <coughs> เราทำแค่ครั้งเดียวนะครับ และเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมี เทคโนโลยีเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ช่วยประหยัดค่าไฟไปนะครับก็ลงทุนระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ลงทุนครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานหลายสิบปีนะครับ ซึ่งถ้าดูแลดีๆนะครับ ก็ใช้ได้ในระยะยาวก็ถือว่าคุ้มทุนอยู่นะครับ เพราะว่าค่าไฟเดี๋ยวนี้มันก็ผันแปรไปตาม ระบบของนายทุนนะครับ <coughs> เพราะว่าไฟฟ้านะครับ มันไม่ได้จัดการโดยที่ว่าเป็น รัฐไม่ได้คิดถึง เงินในกระเป๋าของเกษตรกรนะครับ รัฐเขาคิดถึง เงินในกระเป๋าของนายทุนของผู้ถือหุ้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ ประหยัดไฟฟ้าแล้วก็ เรื่องแสงแดดไม่ต้องกลัวครับประเทศไทยเราเนี่ยมีแสงแดด โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ ถึงจะเป็นหน้าฝนก็เถอะครับถึงจะเป็นหน้าฝนอย่างดี มันก็ต้องมีแดดเกือบทุกวันนะครับ นะครับ ซึ่งการลงทุนเนี่ยเพราะว่า ลงทุนครั้งเดียวอยู่ระยะยาวนะครับ แล้วก็ผมว่าคุ้มทุนมากกว่านะครับ ส่วนการทำระบบน้ำในสวนปาล์มนะครับ ก็ ถ้า <coughs> ทำระบบน้ำดีๆนะครับใส่ปุ๋ย ที่มีคุณภาพนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามหรือ JC หกสามสามเนี่ย มีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบอาหารรองอาหารเสริมก็พวก แคลเซียมกำมะถันแมกนีเซียม แมงกานีสโบรอนทองแดงสังกะสี นะครับโมลิบดีนัมนะครับ ในปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามและปุ๋ย JC หกสามสามนี่มีครบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่า ต้องซื้อโบรอนมาใส่เพิ่ม ต้องซื้อแมกนีเซียมต้องซื้อแมงกานีสมาใส่เพิ่มนะครับ นะครับเพราะว่าปุ๋ยของเราเนี่ยมีให้ครบอยู่นะครับเพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่า เราเอาไปใส่ตามระยะเวลาที่เขากำหนดแค่นั้นเองนะครับ สำหรับปาล์มน้ำมันนะครับก็ส่วน มาตรฐานเลยก็คือที่เขาใส่กันก็สามเดือนครั้งนะครับ สามเดือน สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมนะครับ อ่า ซึ่งเฉลี่ยแล้วดูดูดูแล้วนะครับถ้าราคาอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด บาทเนี่ยนะครับ เราเทียบกับจำนวนราคาปุ๋ยที่เราเอาซื้อปุ๋ยไปใส่เนี่ยนะครับ เราแทงปาล์มรอบหนึ่งเราก็ได้คืนแล้วนะครับ ที่เหลือ อาเฉลี่ยถ้าเราใส่ต่อเนื่องนะครับปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามหรือว่า ปุ๋ย JC หกสามสามนะครับถ้าเราใส่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นไม้เนี่ยจะสมบูรณ์ดีมากนะครับ จะสมบูรณ์ดีมาก นะครับ น้ำหนักของทลายนะครับลูกลูกของทลายลูกจะสุกสุกเร็วนะครับ สุกเร็วแล้วก็น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็อัตราการแทงปาล์มอัตราการเก็บเกี่ยวนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้ ในระยะเวลาที่เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะ เก็บเดือนละสองครั้งช่วงที่ ไอ้น้ำดีๆนะครับน้ำดีๆ ช่วงหน้าที่มันช่วงหน้าฝนนะครับจาก เดือนละสองครั้งก็เมื่อใส่ปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามหรือ JC หกสามสาม อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับนะครับ ก็สามารถแทงได้ถึงเดือนละสามครั้งนะครับ นะครับอันนี้เป็น ไม่ได้โม้นะครับเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงที่ พบเจอมากับตัวเองที่ว่าเกษตรกรเขาเอาไปใช้นะครับ ใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับเริ่มปลูกใช้มาต่อเนื่องนะครับ นะครับ อืมส่วนอย่างอื่นก็ อ่าเป็น ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะครับ ซึ่งเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนนะครับ สมุนไพรจีนสามสิบชนิดนะครับ สมุนไพรจีนชั้นยอดที่เขาคัดเลือกคัดสรรมานะครับหมักบ่มจนได้ที่จนได้ อ่า น้ำสมุนไพรเข้มข้นนะครับ น้ำสมุนไพรเข้มข้น ไม่ผสมสารเคมีไม่มี สารสเตียรอยด์ต่างๆนะครับสามารถกินเข้าไปเพื่อ ขับล้างสารพิษบำรุงร่างกาย นะครับ บำรุง แล้วก็ปรับสมดุลร่างกายนะครับดูแล อวัยวะภายในได้ดีนะครับ ซึ่งผู้ที่ทานไปอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะถ้าคนปกติก็คือจะป้องกัน โรคเพราะว่ามันเสริมพระเสริมสร้างภูมิต้านทานได้ด้วยนะครับ ป้องกันโรคชนิดต่างๆนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ โรคเกี่ยวกับระบบทางทางเดินหายใจหรือว่าปอดพวกนี้นะครับ มันมันจะมีสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับ บำรุงปอดตับไตหัวใจม้ามปอดเนี่ยมีสมุนไพรหลายๆตัวเข้าไปดูแลนะครับทำให้ ระบบหายใจระบบอวัยวะต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงจึงสามารถให้ เป็นภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ พบคุยกับพูดคุยกันหอมปากหอมคอนะครับเพราะเท่า ที่ดูที่ผ่านมาก็คือยังไม่มีใคร มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็มีบางท่านนะครับก็ติดต่อโทรโทรมาคุยทางมือถือนะครับก็ พูดคุยอธิบายกันนะครับ อธิบายว่าเออเนี่ยสินค้าของผมเป็นยังไงนะครับ หลายๆท่านเขาบอกก็บอกว่าเออเคยได้ยิน ปุ๋ยหกสามสามเนี่ย เห็นเขาว่าดีนะครับก็เลยอยากทดลองใช้นะครับ ก็ <coughs> เอาไปเปิดใจใช้ดูนะครับ บางบางท่านก็เพิ่งจะเอาไปนะครับบางท่านก็ เอาไปแล้ว เอาไปครั้งแรกแล้วก็ติดต่อมาครั้งที่สองติดต่อมาครั้งที่สามนะครับ ก็ หลายท่านก็ที่เอาไปใช้ก็ประทับใจทุกๆท่านนะครับที่เอาไปใช้ก็คือประทับใจนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ